สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปิดตัวใหม่กันนะ ก็อัปเดตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ น้อง ต้องเรียกพี่ดิ พี่แกะนะ พี่แกะ เอ๊ะ แกะหรือแพะ เหมือนแพะมากกว่าเนาะ นะ <laughs> โอเค มาครับ เดี๋ยวเราจะข้ามอย่างอื่นไปก่อนเลย เดี๋ยวไปเปิดยันก่อนนะครับ ยังไม่ได้อัปเดตเลย คืองบประมาณของวันนี้53 ใบนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวขอดูตัวละครหน่อยว่าผมขาดอะไรบ้าง ผมลืมไปละ น่าจะประมาณ 5 ตัว 6 ตัวนะ ถ้าจำไม่ผิด จึ๊บ ถ้าจำไม่ผิด SSR 1 2 2 ตัว อุ้ยตัวดีทั้งคู่ด้วยนะ 2 3 ตัวนี้ SP มีเท่าไหร่ 1 2 3 4 SP มี 4 SSR 3 เป็น 7 ตัว หูเยอะนะ ไม่นับตัวล่าสุดก็ 6 ตัว ประมาณนั้น 6 ตัว อย่างน้อยเรทนี้ขอตัวใหม่ สักตัว 2 ตัวก็ยังดีนะ สักตัวหนึ่งก็ได้อะ สักตัวหนึ่ง ขอให้มีตัวใหม่มาบ้างนะครับ เปิดประเดิมเลยใบฟรี ช่วงนี้เสียงจะไม่ค่อยมีนะ ผมพูดแบบยาวๆไม่ได้นะครับ
眉から出た私を見て。
โอเค สำหรับคนที่จะเปิดตัวละครนี้นะครับ แนะนำเบื้องต้น ตัวนี้เป็นตัว support นะ แล้วก็เป็นสาย debuff นะครับ debuff ไม่เชิงเป็น CC แต่ก็มีเหมือน CC นะ เป็น skill ที่เอาไว้แบบข้าม turn อีกฝ่ายนะครับ ทำให้อีกฝ่ายเสีย turn ไป turn หนึ่ง แต่ว่าเป็นตัวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันไม่ได้เป็น skill หมู่อ่ะ มันข้ามได้ตัวเดียวมั้งถ้าจากที่อ่านนะครับ ทีละตัวทีละตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ตัวนี้จะเป็นตัวที่เล่นกับลูกไฟมากกว่านะครับ ลดเกราะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ตัวมันจะช่วยเหลืออะไรได้ไม่มากนะ แต่ว่าปั่นป่วนอีกฝ่ายค่อนข้างดีสำหรับคนที่จะมาเล่นเนี่ย แรงสูงๆมีตามะโหดๆเนี่ย เขาจะเล่นตัวนี้ได้โอเคนะครับ เอาไว้มาแก้ทีมต่างๆนะครับ ทีมพวกโคโดอย่างเงี้ย เจอไฟแนลอะไรอย่างเงี้ย แก้ได้ ทีมพี่แล็กคูนนะ ที่แบบชอบเอา turn มาบ่อยๆอย่างเงี้ย ก็แก้ได้บ้างนะครับ เพราะว่า skill พี่แกจะไม่มีอะไรเลย นอกจาก buff กับ debuff นะฮะ ไป สำหรับผู้เล่นใหม่จะเปิดก็ได้ไม่เปิดก็ได้นะ เพราะว่าเป็นตัวละคร ที่ไม่มีผลมากกับผู้เล่นใหม่ นะครับ ไปเน้นแบบทีม speed damage ทีมแท้งไปเลยดีกว่า
もっと 遊びたいな。あら、
นะฮะ
いじめられるのがお好きなようね。
สำหรับตัวนี้ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ นะ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าอยากได้ก็เปิดก็ได้นะ50-50 นะ แต่สำหรับผมเนี่ยค่อนข้างจะเจอทีมพี่ห่วง ทีมพี่บิใส่โคโดมาอย่างเงี้ยเจอบ่อยนะ
勝利の兆しが見えてきました。
เจอทีมที่ต้องแก้ด้วยตัวนี้บ่อย เพราะงั้นเนี่ยผมเลยต้องเปิด แต่ได้ไม่ได้อีกเรื่องหนึ่ง <laughs> แต่งบก็มีพอสมควรนะ เดี๋ยวรอดูกันว่าจะมีดวงได้ไหม 400 ใบก็เจอมาแล้วนะ 430 ป่ะนะ น้องชิกินะ 400 บวกเลยอะ เล่นน้องชิกิอะ โหได้4ดาวมาตัวนึง ดวงเราจะออกก่อน 40 ใบหรือเปล่า เรทที่แล้วเรา 20 แพ็คใช่ปะ 20 ใบ
だな。
ได้เลย เราก็เลยมีงบมาเปิดที่เรทนี้ นะฮะ แต่เรทนี้น่าจะสวยหรือเปล่า เพราะดวงเราใช้ไปหมดแล้วกับเรทที่แล้ว
この人、おかしいな。
20 ใบแรกหมดไปนะครับ จัดไป เดี๋ยวคาถาเราอ่ะจง กระจง เทพกระจงให้พรด้วย เฮ้ย เมื่อกี้เห็นมีคนได้ SP ยูกิ <laughs> ดีนะ ถือว่าดีนะ เป็นตัวที่ดีเลยแหละ
あそこの人、おかしいな。
ผู้เล่นกลางเกม แล้วก็อันนี้เป็นแนะนำอีกเรื่องหนึ่งนะสำหรับ ตัวละครสำหรับ ID ของใครนะครับ เวลาจะปั้นตัวละครเนี่ย บางทีเราปั้น ตัวละครตาม
私の一族は
เขาเรียกว่าอะไรนะตาม step ของตัวเอง
みんな天性の踊り子だよ。
นะครับแบบว่า เฮ้ย อย่าไปปั้นตามคนอื่นว่าแบบ เฮ้ย คนนี้บอกตัวนี้เก่ง ตัวนี้ไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ พยายามดูที่ว่า ID ของเราเนี่ย มันเล่นได้ประมาณไหน เพราะว่า ตัวละครบางตัวมันเก่งก็ต่อเมื่อ มีทีม มีมิตามะ เก็ตไหม ถ้าทีมเราไม่แน่นพอ มันก็ไม่เก่ง เก็ตป่ะ อย่างตัวเนี้ย ถ้าทีมไม่แน่นมันก็ไม่เก่ง เพราะงั้นอ่ะ มันเลยอาจจะไม่ค่อยเหมาะมากกับผู้เล่นใหม่
オイラがいないとダメなんだろ。
นะครับ มันก็ถือว่าเฉยๆอะสำหรับผม ถ้าผมเป็นผู้เล่นใหม่ คือแบบเอาไปลงดันก็ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มันไม่สุดอะ เอาไป PVP ถ้าเกิดของผมไม่ถึง ทีมไม่มี มันก็ ไม่เก่ง เพราะงั้นเนี่ย พยายามปั้นตัวละครที่มันเหมาะกับ ID ตัวเองนะตอนนั้น แล้วค่อยๆอัพเอา ดีกว่านะครับ ไม่ต้องแบบ เฮ้ย คนนี้บอกตัวนี้เก่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไปปั้นตาม เราเล่นไม่ได้ โอ้โห 40 แรกมาละ อุ้ย มีดาวน์โหลดด้วย อุ้ย 9.4 พ่องูปะเนี่ย นั่นไง ใครอยากได้พ่องูบ้าง <laughs> SP ด้วยนะพ่องู SP ด้วยนะ มาเพราะขาย skin ปะเนี่ย skin อย่างเท่เลยพี่แกแต่ไม่มีตังค์ซื้อนะทุกคน แต่ไม่ได้ไม่ชอบเลย
これが
แต่ผมชอบนะ
神々への審判である。
ที่แกมาแบบ เป็นหนึ่งตัวละครที่ ฉากอัญเชิญแล้วก็เป็นธีมแบบ ชุดอะไรอย่างเงี้ยเท่มาก คอนเซปต์โคตรเท่ เป็นแบบ เทพเลยอะ เป็นหนึ่งตัวละครที่ผมรู้สึกว่าเท่ skill โหด อลังการ นะครับ แต่ก็ต้องเข้าใจว่าใน PVP มีแต่ปีศาจเนาะ ก็เป็นเรื่องธรรมดานะฮะ โดนการันตีไปแล้ว ตัวแรกผมว่าการันตีชัวร์เลย ดูทรงแล้ว การันตีแน่ๆ ตัวแรก 60 เนี่ยถ้าแพ็คนี้ไม่ได้อะแพ็คหน้าการันตีแล้วแหละ โหไม่จอมืดเลยอะ โอ้โห มาแล้วครับ50ใบแรก หมดไปเรียบร้อย จัดไป เล่นตัวด้วยนะ แหมตัวเก่งมานี่ เล่นตัวกับไอดีผมตลอดเลย ต้องรอแบบอย่างน้อยผ่านไป 2-3 เลทอะ อย่างน้อยๆนะ กว่าจะได้ อุ้ยมาไวกว่าที่คิด แต่ก็ หลุดเลทด้วย อยู่แพ็คการันตีซะด้วย เกือบการันตีแล้ว
私を迎え入れなさい。
50กว่าใบ แถมหลุดเลทอีก
さすれば
ช้ำเลย เนี่ยไอตัวนี้ก็ตัวข้าม turn เหมือนกัน
至福の時を
บังคับข้าม turn นะ
約束しましょう。
เป็น skill หมู่ แต่อยากได้ตัวนั้นน่ะ มาแพ็คคู่เลยได้ไหม เนี่ยมาแพ็คคู่ในนี้เลยได้ไหม อยากได้ <laughs> ไม่อยากเสียเยอะอะผมขี้เกียจมานั่งเก็บยันใหม่ คือถ้าได้ใน100ใบแรกอะ ถือว่าโอเคแล้ว ถือว่าแบบ กำไร
繭から出た私を見て、綺麗だと思う。
โอ้โห ดูทรง น่าจะยาวนะฮะ อันนี้มันคืออะไรอะ อ๋อให้เลือกโอเค <sighs> จื๊บ กล้วยนะ ยันผมนี่ เมื่อก่อนมันขลังมากเลยนะยันผมเนี่ย เดี๋ยวนี้ไม่แล้ว เดี๋ยวนี้ไม่ขลังละ
私には9つの命があるんだにゃ。
โอ้ย ทำไมมันช้ำใจจังเลย ไม่มีวี่แววจะออกเลย
ああ、新鮮。
น้องแวม เมื่อไหร่น้องแวม SP จะมานะอยากเห็นจังเลย skill จะเป็นยังไง อาจจะต้องมี debuff เข้ามาผมว่าน้องแวมอ่ะ จุ๊บ โอเค แปลกๆละ
あなたはもう死ぬよ。
เมื่อกี้เหมือน delay นิดนึงมะ เหมือนจะ delay นิดนึงแต่ว่าไม่ใช่นะ เป็นที่เน็ต <laughs> ไม่ได้เป็นที่ patch นะเป็นที่เน็ต
しんしんと雨が降り、
โอ้โห
私を呼んでいるようね。
อาล้วนเลย
天地
ดาวน์โหลดหน่อย
万物
อยากเห็นหน้าดาวน์โหลดจังเลยครับ
私には9つの命があるんだにゃ。
อือหือ 80 ใบ 80 ใบแรกมันตึงดีจริงๆเลย มันบั่นทอนดีจริงๆเลย โอ้ยงบ200วันนี้น่าจะหมดนะดูทรง อือหื
やっぱり私がいなきゃダメなんでしょう。
อ
極に宿り
โอ้โห
万物これ五に通ず。
ความเค็มนี้ หลุดมาซะหน่อยไม่ได้เหรอ
みんな天性の踊り子だよ。
ไม่ต้องการันตีก็ได้นะ
それ以上
คิดถึงแบบ
私に近づかないで。
ไอ้ เรทอัพ
私には9つの命があるんだ。
3จุดอะไรนะ 2.5 อะไรอย่างเงี้ย คิดถึงนั้นมากกว่านะ การันตีไม่มีไม่เป็นไรนะแต่อันนั้นออกดีกว่า หลังๆมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้ไม่ค่อยโอเลยอะ มีการันตีก็จริงมันเหมาะกับผู้เล่นใหม่มากกว่า อืม มันไม่เหมาะกับแบบ สายคนเก่าๆเท่าไหร่นะ ไอ้การันตี60อะ
私には9つの命があるんだにゃ。
เรทมันออกช้านะ น้องหมา โอ้โหหมา SP ไม่ได้เหรอ <laughs> ยังไม่ได้เล่นเลยอะ ยังไม่ได้เลยอะตัวหมา ของไม่พอนะ นี่ถ้าเราเปิดตามเรทไม่ทันนี่ โอ้ยร้อยแรกผ่านไป มาครับ200ใบ200ใบ
オイラがいないとダメなんだろ。
มันจะได้ไหม
眉から出た私を見て
นั่นไง
綺麗だと思う。
ว่าแล้วดวงผมมันต้องหมดไปกับเรทที่แล้วแล้วแน่ๆเลย หีอก โหย ออกยากออกเย็นเหลือเกิน ของที่จะปั้นก็เหลือน้อยแล้วนะ เดี๋ยวนี้ ต้องกลับมาขยันหาของแล้วนะ ไม่งั้น ตัวต่อๆไปนี้ไม่ไหวนะ ผมปั้นเล่น ผมมาปั้นตัวอื่นเล่นน่ะ ปั้นเล่นเยอะไปหน่อย ใช้ของเปลืองมากเลยมาดงมาดำอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไหม ใช่ปะ
闇を恐れることはありません。
ดูเหมือนไม่ใช่นะ เอ๊ะ แต่หน้านี้ไม่เคยเห็นนะหน้า โอ้โห
太陽の輝きを
เฮ้ยเดี๋ยว
今ここに。
ใช่น้องปะเนี่ย อามาเหรอ อามา
オイラがいないとダメなんだろ。
มาทำไม อามา โอ้โหย
僕はここにいますよ。
แล้วเรทนี้มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมีแต่ตัวเทพมาหาผม
眉から出た私を見て
พ่องู SP อามา
綺麗だと思う。
อีกตัวหนึ่งอะไรนะ
私の一族は
งูอ่ะงูอีกตัวหนึ่งอ่ะ
みんな天性の虜だよ。
เฮ้ยเดี๋ยวนะ ตัวที่มาหาเรามีแต่งูนี่ มีแต่งูเลยนี่นา อุ้ย จำหน้าอัญเชิญอามาไม่ได้ ไม่เห็นนาน เฮ้ย บ้าไปแล้วนะ แป๊บหนึ่งนะทุกคน นี่มันความบังเอิญไม่มีอยู่จริง โอ้โห แอบแบบ เดี๋ยวค่อยดาวน์โหลดได้ไหม มันแอบแบบ ตัวล่าสุด เดี๋ยวพ่องูมา2ตัว ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดเมื่อกี้ นี่ อิซานามิ กับอามานี่มันโอ้โห
世の安寧を。
งู งู แล้วก็งู งู4ตัว งู4ตัว อะไรกันครับเนี่ย ความบังเอิญไม่มีอยู่จริง ตีงูรักผม สงสัยต้องกลับมาเล่นตีงูแล้วปะเนี่ย ตีงูแบบ ตีงูไม่ตาย โอ้โหลูกเลดอีกแล้ว จะหลุดเลยขนาดนี้ เห็นไหมเนี่ย ผมจะรีวิวทั้งน้ำตาแล้วนะ
もういい加減にして。
โอ้โหหลุดมา5ตัวแล้วเนี่ย
やっぱりこれだね。
งบผมเยอะมากมั้ง GM ทำเกินไป มาเร็ว แต่ไม่ยอมมา เกินไปเปล่า จะเอาตัวดีๆไหมไหนๆก็ เฮ้ย ค้าง เฮ้ย 28 เลยเหรอ เฮ้ย ใช่เปล่า โอ้โห ชมพู มิโอเหรอ มีแล้วป่ะ ผมมีแล้ว
散りゆく花が
ตกใจ โอ
私たちを二度と分かつことのないように。
้ ลูกเลย6ตัว โอ้โห 6ตัวไม่มีตัวใหม่เลย
オイラがいないとダメなんだろ。
โอ้โห เศร้าเลย อย่างน้อยตัวใหม่มาสัก2ตัว อื้อหือ ท้อเกิน 7ตัวหลุดเลนหมดเลย
言ったはず、賑やかな場所は嫌いだ。
มาหน่อยได้ไหม จะหมดละงบอะ ยอมงบหมดแต่ขอมาได้ไหม ขอให้มาสักตัวหนึ่งอะ ตัวใหม่อะ
勝利の兆しが見えてきました。
สักตัวหนึ่งอะอยากได้ SSR มากเลย ตัวใหม่อะ ตัวที่ไม่มีอะ ตัวไหนก็ได้ ขอ SSR ตัวใหม่หลุดมาตัวไหนก็ได้ 1ใน2ตัวนั้นน่ะ 3ตัวดิ 3ตัว โอ้โห แล้ว 6,000 การันตีพอดีเลย มันจะไม่ไหวเอานะ อย่างเงี้ย มันจะไม่ไหวเอานะ เมื่อผมยังมีศรัทธาอยู่ 7ตัวเลยปะ 7ตัว โอ้โห หลุดเลท 7ตัว ไม่มีตัวใหม่เลย คุณพระ มีสุดกว่านี้อีกไหม ใครมันสุดกว่านี้ พิมพ์บอกผมที
この人、おかしいな。
โอ้โห อ่ะล้วนเลย มีแถมมา2ตัว มา ชืบ นี่มัน รูปอะไรอะ นี่มันคาถาสายดาร์ก เอ๊ะ ผมวาดผิดละ มันต้องวาดอีกแบบหนึ่ง สามเหลี่ยมมันต้องใหญ่กว่า ใช่ไหม
最初はドイツだ。
私には9つの命があるんだにゃ。
มายัง โอ้โห ทุกครั้งที่มันกระเตื้องเข้าไปมันเหมือนจะถึงนะ มันเหมือนแบบ เอ้ย เส้นชัยมันอยู่ข้างหน้า แต่ มันไปไม่ถึงสักที ดูดิ GM ไม่ทำอย่างนี้ GM ไม่ทำอย่างนี้ มันต้องวาดอย่างนี้ เดี๋ยวนะ โอ้โห สามเหลี่ยมมาถึงก็เบี้ยวเลย ปึ๊บ วาดอย่างนี้ แล้วก็ ปึ๊บ จืบ เออ อย่างนี้ มันต้องอย่างนี้ คาถาเรียกพี่แกะ จากนรกมันต้องอย่างนี้
私の一族はみんな天性の天狗だよ。
ว่าแต่พี่แกะมาจากนรกปะเนี่ย แต่ธีมสีดำนะ น่าจะมาจากนรกว่าเหมือนเอ็นมะ
あそこの人、おかしいな。
ในเรื่องเป็นไงยังไม่ได้ตามเลย โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจ เห็นแต่อา หูอาสีดาว สีดาวมาปลอบใจปะเนี่ย โอ้โห เหมือนเมื่อกี้เลย ภาพซ้ำภาพซ้อน หมดกันการันตี โอ้โห อีก16ใบการันตี ให้ตายเถอะ เฮ้ย ใช่ปะเนี่ย มาปะเนี่ย รอบนี้มา ใช่ไหม รอบนี้การันตีมา ไม่ใช่ดิ การันตีมารอบหน้า แต่ถ้าเกิดว่ามารอบนี้ แปลว่าเราจะได้กำไร
極に宿る。万物これ五に通ず。
ดูส่งแล้วไม่น่าจะมานะ ถ้า ไม่ต้องท่าแหละ ขอเถอะ ตัวใหม่สักตัวหนึ่ง โอ้โห หมดไป200ใบเนี่ย จะไม่ได้ตัวใหม่เลยหรือ 15% อุ้ย มันดูยาวไกลเหลือเกิน โอ้โห หมดนี้ก็200แล้วนะ ไปครับ โอ้โห ตอนแรกหวังไม่เกิน100เนี่ยมันมาแล้วแหละ มันต้องมาละ
しんしんと雨が
มันต้องมาแน่ๆแล้ว มันการันตีแล้วอันเนี้ย
私を呼んでいるよう。
4ใบที่6 5 6ปะ โอ้โห มีค้าง โอ้โห ค้างขนาดนี้ ค้างขนาดนี้ต้องมานะ ทุกคนว่าใช่ไหม เท่าไหร่ 21เลยเหรอ โอ้โห มันใช่ไหมเนี่ย น้องนกยุง หลุดตัวที่8หมดกัน โอ้โห แต่ละตัว
捕まえた。哀れな小鳥さん。
お前かわいいな。俺様と一緒に戦わねえか。
โห มีแต่ตัวโกงแปลกๆมานะ
いじめられるのがお好きなようね。オイラがいないとダメなんだろ。
แต่เรามีแล้วไงประเด็น อีกตัวนึงได้ไหม งบไม่มีแล้วอ่ะ แต่ขออยากลุ้นอีกตัวหนึ่งได้ไหม โอ้โห 200 <laughs> เศร้า มันจะไม่มาแล้ว ใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไม่แน่เราอาจจะได้อีกสักประมาณแพ็ค2แพ็คนะ เดี๋ยวขอคำนวณดูก่อนว่า
オイラがいないとダメなんだろ。
มันจะได้ไหม แต่ถ้าออกการันตีออกตรงนี้เลยเนี่ย ก็ผมอาจจะไม่หาเพิ่มละ อาจจะปล่อยไปเลย แต่ดูตรงไม่น่าจะออกหรอก เพราะว่ามันเพิ่งออกไป ได้ม้าดำ1ลูก ปลอบใจ ปลอบใจ ตรงนี้เหลือ5ใบ 16ใบสุดท้าย เดี๋ยวลองหาก่อนว่ามันได้ไหม โอเค มาครับทุกคน 20ใบสุดท้าย ผมก็หามาเรียบร้อยแล้ว มา ลุยกันเลย น่าจะเกลือนะเรทนี้ โอ้โห รุ่นเรท8ตัว เครียดเลยอย่างเงี้ย เครียดเลย 20สุดท้าย ขอมีลุ้นหน่อยได้ไหม ไม่งั้นต้องหาในกิจกรรมต่อนะเนี่ย
何か用です。
มาสุดมาก
尻尾で打っちゃうよ。
น่าจะเกินงบเกิน 250 ใบแน่เลยดูทรง
眉から出た私を見て、綺麗だと思う。
หลังๆเนี่ย มันลากเลือดจริง เหตุผลที่ทำไมเราต้องมี SSR ให้ครบทุกตัวนะ เพราะอย่างเงี้ยแหละ
食らわせてもらう。
โอ้โห มาถึงแพ็คแรก แพ็คแรกก็เกลือเลย สุดท้ายนะครับ ที่ใบสุดท้าย ให้มันจบที่ตรงนี้ <laughs> โอเค ดูทรงแล้วเราน่าจะต้องทำใจแล้วก็สู้ต่อไปนะครับ ถึงแม้วันนี้เราจะต้องเกลือ
オイラがいないとダメなんだろ。
แต่ใช่ว่าวันหน้าเราจะต้องเกลือ ดูไว้เป็นตัวอย่างนะทุกคน โอ้โห
私の一族は
ไม่มี ความลุ้นใด
虜だよ。
ๆเลย โอ้โห จบด้วย R ล้วนด้วยนะ จบด้วย R ล้วนด้วยนะ ให้มันได้อย่างนี้ โอเค ก็อีก 19 ใบ เอ๊ะ ใช่ไหม อ๋อ อีก 26 ใบ การันตีนะครับ เดี๋ยวไว้ลุยต่อนะฮะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแล้ว เจ็บ เจ็บ เจ็บนี้อีกนาน ไว้เจอกัน บ๊ายบาย